ก่อนจะเริ่มเนื้อเรื่องตอนจบ ก่อนอื่นผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Necromorph ตัวประหลาดที่เราจะต้องเจอตลอดการเล่นเกม ว่ามันคือตัวอะไร มีความเป็นมายังไง Necromorph ตัวประหลาดที่เกิดจากการติดเชื้อกลายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต หรือไม่ก็ซากศพที่ตายไปแล้ว มันมีความก้าวร้าวรุนแรง และจะโจมตีสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้ติดเชื้อเหมือนมัน ทันทีที่พบ เป้าหมายของมันมีสิ่งเดียว คือการฆ่าและเปลี่ยนทุกคนให้เป็นพวกเดียวกันกับมัน บางคนก็บอกว่านี่คือสัญญาณของวันพิพากษามนุษย์ ดูเหมือนเชื้อกลายพันธุ์ตัวนี้จะเกิดมาจาก The Marker วัตถุปริศนาที่มนุษย์ได้ค้นพบ และเชื่อว่ามันเป็นผลงานของเผ่าพันธุ์จากต่างดาวอันทรงปัญญา แล้ว The Marker คืออะไร มีไว้เพื่ออะไร ก็ดูเหมือนจะเกินปัญญามนุษย์ที่จะเข้าใจมันได้ ชิ้นแรกที่มนุษย์ได้ค้นพบมันตั้งตระหง่านอยู่ในโลก เป็น The Marker สีดำ และอีกชิ้นอยู่บนดาวนิคมเหมือง เอจิสเซเว่น ซึ่ง The Marker อันที่สองนี้จะเป็นสีแดงต่างจากอันแรกนะครับ ทุกคนที่เข้าใกล้ The Marker จะเห็นภาพหลอนต่างๆ นานา ซึ่งบางคนก็เรียกว่าภาพนิมิตจนเกิดเป็นศาสนา Uniqueology ที่บูชา The Marker ในเวลาต่อมา กลับมาที่ Necromorph The Marker จะปล่อยเชื้อไวรัสและสัญญาณแม่เหล็กที่เข้มข้นสูงออกมา ซึ่งผลของมันก็คือ มันจะเปลี่ยนโครงสร้างเนื้อเยื่อที่ตายแล้วของศพ จนร่างไร้ชีวิตกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง และสัญญาณแม่เหล็กที่ว่า ยังทำให้คนที่มีชีวิตสมองเสื่อมช้าๆ เห็นภาพหลอน จนฆ่ากันเองบ้าง และฆ่าตัวตายบ้าง และหลังจากตายกลายเป็นศพแล้ว ไม่นาน ร่างร่างนั้นก็จะกลายเป็น Necromorph ออกมาเพ่นพ่านขยายพันธุ์ โดยการฆ่าทุกคนให้ศพเปลี่ยนร่างเป็นพวกเดียวกัน Slasher คือ Necromorph ที่เราจะได้เจอบ่อยที่สุด เกิดจากศพมนุษย์หนึ่งคน ซึ่งคนที่เห็นภาพหลอนฆ่ากันเองบ้างฆ่าตัวตายบ้าง ก็นอนเกลื่อนกราดอยู่เต็มยาน มันจึงไม่แปลกที่จะมี Slasher อยู่กันเป็นกองทัพในยาน ยู เอส จี นิชิมุระ ซึ่งลักษณะของมันจะมีกระดูกคล้ายใบมีด งอกออกมาจากหัวไหล่ บ้างก็ออกมาจากอวัยวะส่วนแขนของศพผู้ติดเชื้อ และไอ้ใบมีดนี้นี่เอง ที่เป็นอาวุธที่มันใช้จัดการกับเหยื่อ ด้วยรูปร่างที่ยังเหลือเค้าความเป็นมนุษย์อยู่มาก สัดส่วนที่ผิดรูปร่างของมัน จึงทำให้ดูสยดสยองมากพอสมควร Reaper เกิดจากศพมนุษย์ที่เหลืออยู่เพียงครึ่งท่อน ใช้สองแขนคลานแทนขาและกระดูกสันหลังที่แปรสภาพจนคล้ายหาง มันเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว และสามารถเกาะฝาผนัง กระโดดพุ่งตัวไกลได้อย่างไม่น่าเชื่อ เทียบกับ Slasher เมื่อกี้ Reaper นับว่าอันตรายกว่ามาก เป็นตัวอันตรายที่สามารถจู่โจมได้รอบด้าน และพุ่งประชิดตัวเหยื่อที่โชคร้ายได้อย่างรวดเร็ว Infector นอกจากศพจะเปลี่ยนเป็น Necromorph จากไวรัสและคลื่นแม่เหล็กจาก The Marker แล้ว กว่าจะประสาทหลอนและฆ่ากันตาย กลายเป็นศพนอนรอเปลี่ยนสภาพก็ใช้เวลานานพอสมควร Infector คือตัวที่จะมาลัดขั้นตอนอันยุ่งยาก คือเปลี่ยนจากคนเป็นๆให้กลายเป็น Necromorph ทันที หรือเร่งให้ศพที่นอนอยู่ เปลี่ยนสภาพโดยไม่ต้องรอกระบวนการใดๆ แม้มันจะคล้ายตัวประหลาดจากต่างดาวของจริง แต่จริงๆแล้วมันก็กลายสภาพมาจากศพมนุษย์นี่แหละ ปีกของมันเกิดจากกระดูกลำตัว ขาและแผ่นหนังจากหน้าอกรวมกัน มันมีงวงที่พร้อมจะฉีดของเหลวสีเหลืองประหลาดใส่กะโหลกศพหรือคนเป็นๆทำให้กลายเป็น Necromorph ทันที การมีอยู่ของมันทำให้ไม่ต้องจินตนาการเลยว่า ตัวเกาะหน้าในหนังเอเลี่ยน ถ้าติดปีกให้มันบินไปมาได้ มันจะเป็นยังไง และถ้าจะให้เล่าทุกตัวนะครับ ก็คงไม่ต้องเล่าเนื้อเรื่องกันแล้วล่ะ ต่อไปผมจะพาทุกคนไปต่อที่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่ เอาล่ะครับ มาต่อจากตอนที่แล้วกัน และแล้วไอแซคก็มาถึงห้องผลิตออกซิเจนเจ้าปัญหาของเรา แฮมมอนด์ที่กึ่งนั่งกึ่งนอนด้วยสภาพอิดโรย ได้บอกกับไอแซคว่ามันมีตัวประหลาดที่ดูแปลกๆ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นต้นตอของสารพิษที่ปล่อยออกมาในห้องนี้ ด้านเคนดราก็โทรมาเตือนว่าที่ด้านในมีบางอย่าง ซึ่งตัวใหญ่มาก มันอยู่ในห้องเก็บอาหาร ให้ไอแซคระวังตัวเอาไว้ให้ดี หน้าที่ของไอแซคก็คือกำจัดตัวปล่อยพิษให้หมด เพื่อจะได้เข้าไปจัดการตัวอะไรสักอย่างในห้องเก็บอาหาร สาเหตุที่ต้องทำแบบนี้ ก็เพราะว่าถ้าหากมีพิษในอากาศ ระบบจะล็อกห้องเก็บอาหารเอาไว้เพื่อความปลอดภัย และที่ด้านในสุดของห้องเก็บอาหาร ไอแซคก็ได้เจอกับโคตรตัวเอ่อไม่ใช่ตัวแล้วแบบเนี้ยเอ่อโคตรสิ่งประหลาดที่มีสภาพบรรยายไม่ถูก ดูเอาเองแล้วกันครับ หลังจากจัดการมันลงได้ เคนดราก็โทรเข้ามาบอกว่า ตอนนี้ไม่พบสัญญาณชีพของแฮมมอนด์พูดง่ายๆก็คือแฮมมอนด์อาจจะตายไปแล้วตอนนี้ เธออยากให้ไอแซคไปส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ เพื่อจะได้ออกจากยานนรกลำนี้ อุปสรรคอย่างแรกก็คือ ห้องที่จะส่งสัญญาณได้มันล็อก และไอแซคก็ต้องไปหากุญแจมาเปิดมัน หลังจากได้กุญแจมาแล้ว ระหว่างทางไอแซคได้เจอกับนิโคลคนรักของเขา ดูเหมือนเธอจะยังไม่ตาย นิโคลช่วยเปิดประตูทางไปต่อให้ไอแซค แต่เพราะเธออยู่อีกฝั่งหนึ่ง จึงไม่สามารถข้ามมาหาไอแซคได้ นิโคลสัญญาว่าจะหาทางมาหาไอแซคให้ได้ ก่อนจะจากไป หลังจากเปิดสัญญาณขอความช่วยเหลือสำเร็จ เคนด้าภาวนาให้มีใครสักคนได้รับข้อความและมาช่วยเหลือ แต่ไอแซคก็ต้องกลับไปที่สะพาน เพื่อเช็คว่าสัญญาณที่ส่งไปมีคนรับหรือเปล่า แม้จะส่งสัญญาณไปแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าคอมเซเรจะเสีย ซึ่งมันทำให้ทั้งไอแซคและเคนด้าไม่สามารถรู้ว่าสัญญาณที่ส่งไปนั้นมีคนรับหรือไม่ หรือต่อให้รับไปแล้วก็ติดต่อพูดคุยไม่ได้ เพราะระบบมีปัญหานั่นเอง และก็แน่นอนไอแซคต้องเป็นคนซ่อมมันเช่นเคย และเมื่อสัญญาณใช้ได้ ไอแซคก็ได้รับข่าวดี ยาน ยู เอส เอ็ม Valor ได้รับข้อความและกำลังมุ่งหน้ามาที่ ยู เอส จี นิชิมุระ เคนดราบูตสัญญาณเปิดประตูต้อนรับ แต่ก็ไม่สำเร็จ เหมือนมันมีบางอย่างขวางประตูอยู่ ซึ่งก็ตามเคย ไอแซคก็ต้องไปตามเช็ดตามล้าง เช่นเดิม แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เพราะไอสิ่งที่อุดตันประตูอยู่ มันคือโคตรตัวประหลาดขนาดใหญ่ ที่บังเอิญมีระยางที่มีจุดสีเหลืองเหมือนจะเป็นจุดอ่อน และยิ่งบังเอิญไปกว่านั้น มีป้อมโคตรปืนที่ตั้งอยู่จุดเหมาะสมที่จะใช้ยิงจุดอ่อนที่สุด แบบบังเอิญสุดๆ และเมื่อจัดการมันลงได้ ความหวังที่ควรมีก็พังทลาย เมื่อยานที่จะมาช่วยเหลือถูกเล่นงานโดยพวกเนโครมอฟ ไม่รู้ว่ามันเข้าไปอีท่าไหน แต่ยานที่จะมาช่วยเหลือก็เสียหายและเข้าพุ่งชนยานเหมืองอย่างจัง ไอแซคหมดสติและวิดีโอบันทึกของนิโคลที่จู่ๆก็เปิดขึ้นมาเอง สลับกับแฮมมอนด์ติดต่อเข้ามาปลุกให้ไอแซคตื่น แฮมมอนด์บอกว่าเขายังไม่ตาย แต่มีบางคนหรือบางอย่างบล็อกสัญญาณชีวิตของเขาเอาไว้ จนเคนด้าเข้าใจผิดว่าเขาตายไปแล้ว และแฮมมอนด์ก็ได้ค้นพบทางออกจากที่นี่แล้ว มันคือยานรับส่งสินค้าที่น่าจะจอดอยู่โกดังเก็บสินค้า แฮมมอนด์บอกให้ทุกคนไปเจอกันที่นั่น และเขายังได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับลูกเรือและกัปตันยาน ยู เอส จี นิชิมุระ ดูเหมือนไม่ใช่แค่กัปตันที่นับถือศาสนายูนิคโทโลจีแต่อาจเป็นลูกเรือทั้งลำ นอกจากจะมาเก็บทรัพยากรที่ดาวเอจิสเซเว่นแล้ว การมาของ ยู เอส จี นิชิมุระในครั้งนี้ อาจจะมีภารกิจนำ The Marker ของดาวเอจิสเซเว่นกลับโลกไปด้วย และดูเหมือนเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับรัฐบาลโลก ไอแซคได้รับการติดต่อจากด็อกเตอร์ไข่ด็อกเตอร์อยากจะให้ไอแซคเอา The Marker ที่อยู่บนยานกลับไปไว้ดาวเอจิสเซเว่นเหมือนเดิม ถ้าซ่อมยานส่งสินค้าสำเร็จ มันคงจะดีกว่า ถ้าต้นตอของเรื่องทั้งหมดได้กลับไปในที่ที่มันควรอยู่ แต่ก็ยังไม่ทันได้ซ่อมยาน แฮมมอนด์ได้ประจันหน้ากับ Necromorph ตัวใหญ่ เขามอบอะไหล่ยานให้ไอแซคก่อนจะถูกสัตว์ประหลาดสังหารโหด เรียกได้ว่าครั้งนี้นี่ตายจริงๆเลยนะแฮมมอนด์ ไอแซคได้พบด็อกเตอร์เมอร์เซอร์อีกครั้ง ดูเหมือนเขาทำการทรมานนักวิทยาศาสตร์อีกคนที่ถูกจับมัดไว้บนเก้าอี้ ด็อกเตอร์เมอร์เซอร์เพ้อเจ้อเรื่องศาสนาก่อนจะลงมือสังหารอีกฝ่ายในที่สุด และลงลิฟต์ไปชั้นล่างอย่างสบายใจ ด็อกเตอร์ไคติดต่อมาอีกครั้ง เขาบอกว่าเขามีข้อมูลเกี่ยวกับบางอย่างที่อยู่บนพื้นผิวดาวเอจิสเซเว่นและนัดไอแซคไปเจอกันที่ศูนย์รักษาความปลอดภัย และแล้วไอแซคก็ได้พบกับด็อกเตอร์ไคตัวเป็นๆ แม้ด็อกเตอร์ไคจะพูดจารู้เรื่องแต่สักพักก็เริ่มเพ้อเจ้อเหมือนคุยอยู่กับผีเมียตัวเอง ซึ่งก็น่าจะเป็นผลมาจากสนามแม่เหล็กของ The Marker นั่นเอง ด็อกเตอร์ไคตอนนี้คงสติไม่สมประกอบไปแล้ว เขาเปิดวิดีโอให้ไอแซคดู มันเป็นวิดีโอที่น่าจะถ่ายจากผิวดาวเอจิสเซเว่นเหมือนมันมีตัวประหลาดขนาดใหญ่อยู่ที่นั่น จากที่ด็อกเตอร์ไครู้มา ความชิบหายบนยาน เกิดจากการนำ The Marker ขึ้นมาด้วยฝีมือของด็อกเตอร์เมอร์เซอร์และกัปตัน และด็อกเตอร์ไคยังย้ำว่าเมื่อซ่อมยานขนส่งสินค้าสำเร็จก่อนจะกลับโลกต้องเอา The Marker กลับไปไว้ที่เดิมให้ได้ ด็อกเตอร์เมอร์เซอร์ติดต่อเข้ามา ซึ่งก็แน่นอนเข้ามาเพื่อเผยแพร่ศาสนา แถมยังจะมอบตำแหน่งศาสดาให้กับไอแซคอีกด้วย ก่อนจะสละตัวเองกลายเป็น Necromorph ไป ด็อกเตอร์ไคบอกว่า The Marker ถูกเก็บที่ตู้ส่งสินค้า ไอแซคสามารถส่ง The Marker ขึ้นเครื่องบินผ่านลิฟต์ที่อยู่ในนั้นได้ หลังจากนำ The Marker ขึ้นยานสำเร็จ ด็อกเตอร์ไคโทรมาแสดงความยินดี ที่เขาและไอแซคจะนำไอ้สิ่งนี้กลับไปด้วยกัน แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ยังไม่ทันได้ขึ้นยาน ด็อกเตอร์ไคก็ถูกลอบยิงจากใครบางคน จนเลือดออกปากออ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 กและตายในที่สุด และมือปืนคนนั้นก็แอบขึ้นยานที่ทั้งคู่เตรียมไว้หนีไป เคนด้าโทรมาสารภาพว่ามือปืนคนนั้นก็คือเธอนั่นเอง ดูเหมือนการร่วมทางของเธอในครั้งนี้จะมีภารกิจลับแอบแฝง และภารกิจลับนั้นก็คือ การเอา The Marker กลับไปยังโลก สานต่องานที่กัปตันยาน ยู เอส จี นิชิมุระทำไม่สำเร็จนั่นเอง เธอเผยให้รู้ว่าการที่มี The Marker สีแดง อยู่บนดาวอาณานิคมขุดเหมืองเอจิสเซเว่นมันเป็นการทดลองของรัฐบาล แถมเธอยังบอกอีกว่า The Marker ที่ไอแซคส่งขึ้นยาน อันนี้คือของเลียนแบบจาก The Marker ของจริง ด้วยวิธีวิศวกรรมย้อนกลับเมื่อ สองร้อย ปีก่อน ซึ่งของจริงที่ว่าก็คืออันที่เป็นผลงานของมนุษย์ต่างดาวจริงๆที่ถูกค้นพบที่โลกและรัฐบาลโลกก็ได้พยายาม Copy The Marker จนเหมือนเป๊ะๆและส่งมันมาที่ดาวเอจิสเซเว่นที่เป็นอาณานิคมขุดเหมืองอยู่แล้วเพื่อทดลองผลงานและความผิดพลาดก็เกิดขึ้นเพราะคนงานที่นี่ประสาทแดกบ้างก็กลายเป็น Necromorph ชิบหายกันหมดจนไม่มีใครมาปิดการทำงานของ The Marker จนกระทั่งยาน ยู เอส จี นิชิมุระมาถึงเพื่อนำทรัพยากรที่ขุดได้กลับโลกพร้อมกับมาเช็คผลงาน The Marker ตัวก๊อปเกรด A ของรัฐบาล เคนดราคือคนที่รัฐบาลส่งมาเพื่อสังเกตการผลการทดลองและนำ The Marker กลับโดยมีภารกิจช่วยเหลือบังหน้าเธอบอกลาไอแซคและปล่อยให้เขาตายอยู่ที่นี่หลังจากวางสายนิโคลแฟนสาวของไอแซคก็โทรมาทันทีบอกให้ไอแซคไปหาที่ห้องควบคุมนิโคลเปิดการควบคุมระยะไกลบังคับให้ยานที่เคนด้าขโมยไปกลับมาดูเหมือนนิโคลจะอยากให้ The Marker กลับดาวเอจิสเซเว่นเหมือนกันเธอจะเอามันกลับไปที่นั่นพร้อมกันกับไอแซค เมื่อมาถึงพื้นผิวดาวเอจิสเซเว่นจากคำแนะนำของนิโคลทำให้การนำ The Marker ไปตั้งไว้ที่เดิมสำเร็จไปด้วยดีแต่แล้วเคนด้าก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับบอกว่ามีของบางอย่างให้ไอแซคดูเผื่อว่าจะได้ตาสว่างตื่นขึ้นมาจากภาพหลอนของ The Marker มันเป็นวิดีโอของนิโคลวิดีโอฉบับสุดท้ายถึงไอแซคที่ยังไม่ได้ส่งมันเป็นวิดีโอสั่งเสียก่อนที่นิโคจะฉีดยาฆ่าตัวตายซึ่งนั่นก็แปลว่านิโคตายไปตั้งแต่ก่อนไอแซคและพวกจะมาถึงนิโคที่ไอแซคเห็นทั้งหมดคือภาพหลอนแบบเดียวกันกับผีเมียของด็อกเตอร์ไคไม่แน่ว่าการมาตั้งที่เดิมอาจจะเป็นความต้องการของ The Marker เองเคนด้าเตรียมทิ้งไอแซคไว้ที่นี่เพราะว่าไอแซครู้มากเกินไปเกี่ยวกับภารกิจของเธอแต่ก็ยังไม่ทันได้ขึ้นยานก็มีตัวประหลาดขนาดใหญ่ดึงเธอไปและตบร่างเคนด้าลงกับพื้นเคนด้าจบชีวิตอย่างน่าอนาถที่ดาวเอจิสเซเว่นและไอแซคต้องต่อสู้เอาตัวรอดเป็นการส่งท้ายไม่ว่าการอยู่ที่นี่ของ The Marker บนดาวเอจิสเซเว่นจะส่งผลอะไรในอนาคตแต่ไอแซคก็ขึ้นยานลำเล็กและหนีออกจากดาวนรกและเรื่องบ้าๆพวกนี้ได้สำเร็จ ดูเหมือนนิโคจะยังไม่จากไปไหนนะครับและดูท่าทางไอแซคก็ยังจะต้องพัวพันกับไอ้แท่งหินนรกนี้ไปอีกสองภาคเพราะเกมนี้มีสามภาค จบเนื้อเรื่อง Dead Space เป็นยังไงกันบ้างครับมีอะไรที่ผมผิดพลาดหรือตกหล่นไปก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือจะพูดคุยเกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆนานาอะไรก็ว่ากันไปขอขอบคุณทุกการรับชมและการกดติดตามนะครับส่วนคลิปนี้ผมลักกี้คนดีคือคนรักแมวสวัสดีครับ